เฮ็ดหยังอีกคุณนายมน
ตำข้าวปุ้นจ้าช่วงบ่าย
พอดีคุณแม่มาพอดีเลยคุณแม่
กินแบบมันสวงวับสวงวับนะมากระทินนี่นะตรงดูเราเอาเพิ่ม
คุณแม่มอนนำมาเล่นน้ำว่านฝนตกค่ำเราบ่ได้มา
ได้เลย
ไอ้พัวมึงนะปีนขึ้นไป
เยอะ
เอาแซ่บๆได้เท่าได้
อย่าหัวมึงเร็วเนย
<laughs> เป็นยังไงฮอดคันได้แล้ว อันนี้คุณแม่คนงามข่อยพี่น้อง เรามาถ่ายคลิปเรากับหลาน
แม่บ่เห็นลูกแม่บ่ฮะ
แม่นเขาไปเล่นน้ำมันนั่นบ่
เขาบ่นั่งเนี่ย ลูกเห็นบักแม่เด้นี่
มันอยู่ห้องน้ำมาหน้าบ่ แม่นบ่ โอเคเล่นมาไงดีเนาะ
เขาเห็นหวานเห็นนมเลยแบบโอ้ยหวาน
แหนบ่แซ่บ
เพิ่นซื้อจักเสือแล้วซื้อที่ร่องเบิ่งมาได้เนาะ
ไอ้ทอดเนี่ยนะเจ้าอย่าซื้อมากินถ้าว่ามันบ่แซ่บ
ขาดแรงมันแซ่บ บ้านของตะมองห่อนๆนะ เช้าพันกีบแซ่บ อันนี้กล้วยมันเย็นมันนี่มันบ่แซ่บ
กะปิ
มีแต่แป้ง
อ้นมาแม่อ้นแล้วแล้ว
เรียบร้อย ผักบุ้งก็สดๆกระถินก็ปีนเอาเมื่อกี้นี่พี่น้องเป็นพวง เอามาดิแม่
มามาพี่น้อง
กินต่อ
สบายดีเด้อกินตำข้าวปุ้นตอนบ่ายแซ่บ
กระถิน ริมรั้วของแท้เลย
เมื่อวานนี่ฝนตกแทบทุกวัน
ๆน้ำจนท่วมขี้ไผ่เลย เหลืออะไรซะ
อันนี้เขาก็จะกินริมหัวของแท้เลยได้เกิดครับ
น้ำจนท่วมขี้ไผ่ชาวไอ้น้อยเมียนทำความสะอาดหมู่บ้านเลย ไปล้างเฮือนเลยนะ
ทีแรกมานั่งที่ได้ค่ะจะกินไปนั่งเพ่นก่อน
เนี่ยก็เห็นอยู่ด้วยเหรอ
เบิ่งคลิปสิลงคลิป ลงคลิปเอาเสาลงลง หมดนี่ยาก็ตำของหงเขาก็ยาก็ได้ตำหง
อืม
กินเรื่อย ยำแล้วก็เนื้อหันได้หาของหงก็ยำบานคืน
เออย่ามเราลืมกินครับดูแล
ไปตำแล้วเขาก็ไปตำ ตำมันไม่ผัดกินไม่ตำแล้วคนอยู่จะตำเนี่ย
แต่มันไม่หมูกินน้ำ
ทำหงในกกหมดยำวัน
อืม
มันก็กินพัน
มากเลยบอกนะเหมือนเนาะ
ยัง
เก้า
เดี๋ยวเฮ็ดยัง
โอ้จะกินกาแฟเดี๋ยวเนาะ ฝากซื้อกาแฟ เอาเลยที่ข้านไปห้อน
จักแล้วเขาจะบอกเลย มาเลยไล่จากมาเลยค่ะไปตลาดก็เลยลวงมาพี่เลย อยู่หน่อยอยู่เพื่อนบ่
เออตายจะไม่นอนอยู่หั่นละ เห็ดพี่จัง จะนอนเหรอ
ต้องไปหมักนอนอยู่เนาะ
มักนอนอีอันนี้ ว่างปุ๊บก็ได้เลย
คนอ้วนนี่ก็มักนอนอยู่ก็ได้ปล่อยเขานอนบ่รับได้นอนเว้นนอนจะเถื่อ
เอาเถอะบอกอีเลียหรอ
นอนมือพ้นตกก็ได้นอนคักอะไรมือพ้นตก
บ่นอน อืม นอนเมื่อคืนวันอ่ะ
ไอ้น้อยปุ๊กกับบ่ฮู้เมื่อแล้วอีแม่ลุกมาแม่น้ำท่วมเฮือนมันว่ะ พอบ่ได้ยินเลย ไปถ่ายคลิปนี่เขาเฮ็ดเวียกกันมั้ยเนาะ นอนเฉยบ่ได้ยิน ปุ๊กจะหาเสือจะบ่คานวะ เขาบ่ได้ยินเขานอนเหรอ
อ้วนแบบนอนแห้งอ้วนกว่าเก่า
กินแล้วนอน กินบ่ออกให้งานบ่เฮ็ดหันเฮ็ดหาเฮ็ดเวียกในเฮือนในซานเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ ปัดกวาดถูเฮือนถูซานเสื้อผ้าหน้าแพร ได้บ่คักบ่แน่เฮ็ดแล้วว่าอึดหยังคันอยากเฮ็ดเวียกในเฮือน
มันมีเวียกแล้วมันก็คือว่า
ข่อยมาเช้านี่ก็ ลุกมาเฮ็ดหันเฮ็ดนี่จน11 โมง จังได้แล้วเวียกเฮือน มันมีเฮ็ดคู่มือแล้วเวียกเฮือน คนขี้ข้านก็บ่มีเป็นคนดุแต่บ่อึดเวียกเฮ็ด อันนั้นเป็นเปื้อนอันนี้ก็ดำนี่โยกอึดแล้วเนาะเฮ็ด นี่จะแก่ไปเฮ้ย เอาไปพิมพ์กันเลย มันไม่อ่อน เนื้อยุบกินได้พี่น้องเอ้ย ง่าย บาสั้นบาซี่เด้อ คิดตาเห็นกับปฐมมือบายเพิ่นบอก
กลางเว้นละนอนกลางคืนละตาใส
กลางเว้นไปตาเห็นกลางคืนตาเข้า เออกลางเว้นไปตา กลางคืนไปตาเห็นกลางเว้นไปตาหนุเข้า
เขาเฮียอะไรมั่งมืออื่นนะเขาเปิดเทอมแล้วมั่ง
วันจันทร์ของเฮียนอย่างอื่น วันที่หนึ่ง ที่หนึ่งเดือนเก้าอื่นของเฮียนแน่ เขาเฮือนกับน้องกินโชยลูกท่านกินเขา ลูกนึ่งเขาให้ลูกไปท่านเด้อ เคยได้เพิ่น
มื้อเช้าเนี่ยมันหนึ่งเข่า10 โมงคะแนนเห็น บักบอลลูกหนึ่งเข่า
ลูกนึ่งเขาสวยลูกไปท่านโรงเรียน
โอ้คือสิหิวเข่าน้องอดบ่ได้ถ่าแม่บ่ตื่นตะเกือลูกดังไฟเองเลย มื้อเช้านี่
มาบอลมาหนึ่งเขาเอง เผ็ดเด้
อ้วนมานะแม่มึงบ่กินบ่ อ๋อเจ้ากูกินจนอิ่มละมึงถามมาแล้วละบอกว่าซั่น
เผ็ดเผ็ดไปกินน้ำก่อน
ไอ้ไง
เอาคือบ่เอิ้นซะ
โอ๊ยเอิ้นจนเมื่อยละ
กินแนวใดคือบ่เอิ้นเอิ้นผู้ใดคือเอิ้น
โอนบ่สนแล้วก็บ่เอิ้นละ
ไปขึ้นให้
เด้
ดูดิของแท้มาแล้วของแท้ที่กินแม่
ขึ้นได้อยู่บ่
บันไดไปเอา
เอออะไรเด้ อันนั้นไหนป้อนในมุ่นป้อนให้คนนี้เสียดำไหมกินได้เลยพี่น้องแดงๆนั่นเส้นหนึ่งเร็ว
กินหลายๆนะ แซ่บใส่นะ
นั่นแหละคืออยากไปนาเตยเถอะเว้ย เตยดอกพอดี
บ่สม
งามมาบี
โอ้ใส่ซองงิมล่ะ
มันบ่มีน้ำได้ลูก หมดอ่ะ เดี๋ยวพอตกเดี๋ยวเขาออกไปข้างนอกอยู่ จักแม่ไปทำไม่ได้นะ
ยังบ่ได้ไปบ่
ยังนะ ดูเบิ่งทางเขาเห็นเด้
ไปนำกินกาแฟ
เป็นยังขี่หมวยบรถนั่นน่ะ
รถเจ้ามันสเตอร์รูดเด้อเขาบอก
แต่ใหม่มันเลย จะได้เปลี่ยนสเตอร์มันเหียนวะ
แต่แล้วขี่ไปมันดังตะลูดตะลูดแล้วมันก็บ่แล่นเนาะ ต้องเปลี่ยนสเตอร์ใหม่นะ
สเตอร์เปลี่ยนจะโดนตึก
รถใช้งานหนัก
เอา โอเคพี่น้อง
บ๊ายบาย
ฟันน้องมาจิ้มกัน